วันนี้เรามีภารกิจออกตามหาคุณยายช้างผู้มีผมยาวสลวยแบบนี้ แถมยังเป็นเซเลบคนดังในโซเชียลอีกด้วย ว่าแล้วก็ไป หมอออกเดินทางขึ้นเครื่องจากสนามบินภูเก็ตมายังจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้ก็ไปกับพี่กิฟต์นะคะ ผู้ช่วยหมอเหมือนเดิม เมื่อถึงเชียงใหม่แล้วเราก็เช่ารถนะคะ เพื่อเดินทางไปหาคุณยายช้างผมยาวกันค่ะ เราเดินทางกันมาที่ปางช้างแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ มาถึงก็เจอช้างเดินอยู่เลยค่ะ โดยที่นี่นะคะ เปิดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ มีช้างหลายสิบเชือกด้วยกัน นี่และเราก็ได้พบกับพี่ดวงนะคะ ผู้จัดการปางช้างที่นี่เลยค่ะ ก็บอกพี่ดวงว่าเนี่ยหนูอยากเจอมาก คุณยายช้างผมยาวแบบเนี้ย และเราก็ได้พบกับคุณยายบุญมาค่ะ คุณยายอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนะคะ ดูสิวันนี้ทำผมไฮไลท์สีเขียวด้วย อ๋อไม่ใช่หญ้าอยู่บนหัว ถึงคุณยายจะอายุมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ พี่ดวงบอกว่าคุณยายอ่ะฟันไม่ค่อยมีแล้ว ก็เลยต้องกินหญ้าสับละเอียดแบบนี้ค่ะ ส่วนด้านข้างที่คุณยายยืนอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นคลินิกของปางช้างค่ะ มีคุณหมอสัตวแพทย์ประจำอยู่สองท่านนะคะ ก็จะคอยดูแลสุขภาพช้างในปางให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ หมอไม่ได้เข้าไปใกล้คุณยายนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะรบกวนเวลาคุณยายเท่าไหร่ โดยที่เนี่ยเขามีหลายส่วนด้วยกันเลยนะคะ โซนที่ขายของที่ระลึกก็มีค่ะ นี่มีเสื้อคุณยายบุญมาด้วย รวมถึงมีภาพวาดช้างนะคะ ซึ่งเป็นภาพวาดที่สวยกว่าเราวาดอีก จำหน่ายอยู่ในโซนของที่ระลึกด้วยค่ะ นี่แล้วพี่ดวงนะคะ ก็พาเรามาโซนอาหาร ที่เนี่ยก๋วยเตี๋ยวอร่อยมาก มีแบบเป็นบุฟเฟ่เลยนะคะ ตักได้ตามใจเลย แล้วเราก็วับมาจุดที่มีการแสดงช้างค่ะ อ่าขบวนคชสารมาแล้ว ถึงฝนจะตกชุ่มฉ่ำแค่ไหนนะคะ น้องๆก็ไม่หวั่นค่ะ ออกมาทำการแสดงให้ทุกคนได้ชม อ่านี่น้องกำลังโชว์อ้าปากนะคะ ให้ดูฟันของน้องค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ เวลาที่คุณหมอจะตรวจเช็คสุขภาพฟัน ซึ่งไม่ใช่ทุกเชือกจะทำได้นะคะ ต้องมีการฝึกสอนกัน อ่านี่มีการโชว์ลากไม้ด้วยนะคะ หนูลากท่อนเล็กไปไหมลูก อันนี้เป็นโชว์คุยไม้นะคะ พี่ควานก็เปียกกันเลยนะคะ ใส่เสื้อกันฝนกันใหญ่ หมอก็มานั่งชมเหมือนนักท่องเที่ยวคนหนึ่งเลยนะคะ คนอะไรรักษาช้างอยู่ทุกวันก็ยังอยากมาดูโชว์ช้างอีก อ่านี่ค่ะ มีน้องช้างมามอบกระเช้าดอกไม้ให้หมอด้วย พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยให้หมอออกมารับนะคะ และที่พีคที่อึ้งก็คือ น้องช้างที่นี่วาดรูปสวยมากค่ะ น้องที่วาดอยู่ก็คือน้องบัวทองนะคะ น้องวาดแล้วก็เล่นสีได้แบบเอิ่มเป็นเราเองเราก็ทำไม่ได้นะเนี่ย ทุกคนดูสิคะเสร็จแล้ว สวยมาก มีการเขียนชื่อตัวเองลงบนรูปภาพด้วย B ก็หมายถึงบัวทองนะคะ อ่า แล้วพี่ควานนะคะ ก็ให้หมอมาถ่ายรูปกับน้องน้ำแตงค่ะ น้องยังเด็กอยู่เลยนะคะ แต่งาสวยมากๆ ตัวโตมาก แถมยังใจดีแบบสุดๆเลยค่ะ ก็จะได้รูปมาประมาณนี้เลยนะคะ แล้วพี่ดวงนะคะ ก็พาหมอไปดูน้องช้างอีกโซนหนึ่งของปางค่ะ โดยมีเจ้าตูบสองตัวนี้นะคะนำไปด้วย ต้อนรับนักท่องเที่ยวแบบสุดๆ อันนี้พี่ดวงก็พาให้ไปดูที่พักที่ทางปางเนี่ยสร้างไว้รับนักท่องเที่ยวค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้เปิดให้เข้าพักนะคะ เพราะว่ายังไม่เรียบร้อยดี บอกเลยว่าที่พีคก็คือวิวบรรยากาศเป็นแบบนี้เลยค่ะ ช่วงนี้ฝนตกหนักนะคะ น้ำป่าก็เลยไหล น้ำก็เลยเป็นสีเข้ม ซึ่งปกติพี่ดวงบอกว่าน้ำจะใสกว่านี้ค่ะ แล้วเราก็มากันที่โซนขายของที่ระลึกของชาวกะเหรี่ยงนะคะ เนี่ยมาถึงก็อดไม่ได้ค่ะ ที่จะแปลงร่าง อ่านี่พี่เขาก็เอาห่วงมาใส่ให้ด้วยนะคะ ใส่แล้วแทบจะขยับหัวไม่ได้เลย แต่พี่เขาใส่ตลอดเวลาถือว่าเก่งมากๆค่ะ ก็เลยได้ซื้อของฝากติดไม้ติดมือมาด้วย นี่และเราก็ได้พบกับน้องภูพิงค่ะ อายุสามขวบ มาถึงก็เต้นโชว์หมอไปเลยหนึ่งสเต็ป แถมยังนอนอาซาอ้อนหมออีก น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ทุกคนที่นี่ให้การต้อนรับหมออย่างดีมากๆเลยค่ะ ช้างทุกเชือกก็สุขภาพแข็งแรงน่ารัก วันนี้หมอก็ได้มาเจอคุณยายบุญมาผมยาวสมใจ และได้เจอน้องช้างเชือกอื่นๆอีกมากมาย นี่ขนาดมาพักผ่อนนะก็ยังหนีไม่พ้นเจอช้างอีก สำหรับวันนี้หมอก็ต้องขอเดินทางกลับไปรักษาช้างในโซนภาคใต้ต่อ ขอให้ช้างทุกเชือกบนโลกนี้สุขภาพแข็งแรงนะคะ วันนี้หมอไปก่อนละ บ๊ายบาย